สำหรับคลิปนี้พามารู้จักไก่ตัวงามนะคะ ดูสิคะลักษณะความสวยงามของเขา โค้งหูกว้างนะคะ ผิวเลยเลยค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ค่ะ ดูสิคะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นความสวยงามของไก่ตัวงามหรือยังคะ น่าสะสมไหมคะ ค่ะ บอนสี ส่วนมากก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ เราค่อยๆสะสมไปนะคะ มาค่ะ เรามาสะสมด้วยกันนะคะ ตัวนี้ไก่ตัวงามนะคะ ค่ะ เพื่อนๆมีบอนสีตระกูลไก่กันหรือยังคะ ตัวนี้ก็น่าสะสมนะคะ อย่าลืมสะสมนะคะ เขาเป็นคน เอ่อ เขาสวยงามในตระกูลไก่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนมีกี่ตัวกันหรือยังคะ สะสมไว้นะคะ ความสวยงามของเขา สวยงามจริงๆค่ะ น่าสะสมมากดูเห็นไหมคะ สีช็อกโกแลตเลย สวยมากๆเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆบอนสีทุกท่านคะ ช่วงนี้ยังมีฝนอยู่นะคะ ยังมีฝนตกชุกชุมอยู่ ซึ่งก็คงจะเป็นพายุลูกสุดท้ายแล้วมั้งคะ ค่ะ ก่อนที่จะติดตามคลิปตัวนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปวันนี้เราจะมาแนะนำตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ คือบอนสีที่อยู่ในกลุ่มของตระกูลไก่นะคะนี่ค่ะ คือความสวยงามของเขา บอนสีตัวนี้ชื่อว่าไก่ตัวงามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาเขายังเล็กอยู่นะคะ นะคะ แต่กัดสีแล้วนะคะ สำหรับตัวไก่ตัวนี้นะคะ ไก่ตัวงามนะคะ เขาจะมีลักษณะของเป็นใบตัวนี้หูถ้าโตเต็มที่นะคะ หูเขาจะกว้างนะคะ ยาวกลม โค้งอย่างนี้เลยนะคะ โค้ง ลักษณะที่โตเต็มที่จะเป็นรูปผีเสื้อนะคะ เพื่อนกลับไปดูไอ้ตรงภาพตอนที่ต้นคลิปนะคะ นี่ค่ะ ตรงสะดือเขาก็จะเป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ กระดูกเขาจะออกมาชัดเจนก็ตอนที่เขาใบแก่นะคะ ใบโตเต็มที่แล้วก็จะเป็นลักษณะของเส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงส่วนตัวตัวนี้ถ้าพื้นใบของเขานะคะ โตเต็มที่เขาจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ จะเข้มมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ตัวตัวรอบๆสีเขียวที่พื้นสีเขียวนะคะ ส่วนตัวที่เขากัดตัวนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ พอใบแก่เขาจะเป็นสีสีแดงเข้มปนขาวนะคะ มีจะมีสีขาวแซมนิดๆนะคะ อันนี้คือใบอ่อนของเขานะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก้าน ตัวใบของเขา ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบรูปหัวใจนะคะ แต่ถ้าโตเต็มวัยแล้วเขาจะเป็นลักษณะของรูปผีเสื้อนะคะ จะสวยงาม จะแตกต่างกับบอน ตัวอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาโตเต็มวัยแล้วเขาจะจะสวยงามมาก เดี๋ยวไปดูต้นคลิปนะคะ ภาพ ไว้ให้ต้นคลิปนะคะ นะคะ ส่วนตัวก้านนะคะ ตัวก้าน ตัวก้านก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ นะคะ สีเขียวอ่อนๆ ลักษณะใบของเขา ตัวก้าน ตัวสะดือ ตัวนี้เพื่อนๆน่าจะสะสมนะคะ มันน่าสะสมจริงๆค่ะ ตัวนี้สวยงามมากๆเลย เขาเขาโตแล้วเขาจะ ลักษณะการกัดสีหรือว่าใบเขาจะแตกต่างจากบอนทั่วไปที่เป็นรูปหัวใจนะคะ ค่ะ จะเป็นหูกว้างๆอย่างนี้นะคะ แล้วเขาจะออกมาโค้งแบบปีกผีเสื้อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ซึ่งราคาตอนนี้ก็อยู่ ประมาณที่สามร้อยกว่านะคะ แต่ตัวนี้ เพื่อนได้มาอยู่ที่ประมาณรวมส่งนะคะ รวมส่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาท ซึ่งถือว่าถูกมากนะคะ ตัวนี้คือน้องน้องที่ในเฟซเขา ให้เพื่อนมานะคะ ตัวนี้สวยงามมากค่ะ เพื่อนๆที่สะสมบอนช่วงนี้ก็จะมีบอนจีนนะ ซึ่งเพื่อนก็โดนเหมือนกัน จะเป็นบอนจีนในลักษณะของอใช้ชื่อไทยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขา ตั้งชื่อคล้ายกันนะคะ อย่างที่โดนก็มีไอตัวลอยล้นฟ้านะคะ เป็นของจีนนะคะ ของไทยเขาจะเป็นกระดูกสีขาวใบกัดสีแดงสวยงาม แต่ของจีนเขาจะกัดสี กระดูกเขาจะออกสีเขียวๆนะคะ แล้วกัดสีก็สีสีแดงไม่ไม่เข้มนะคะ สีแดงไม่เข้ม แล้วตอนนี้ก็คือลักษณะก็คือเขาเขาจะ คือถ้าเป็นบอนจีนน่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนที่ซื้อบอนจีนมาแล้วแล้วหลงซื้อบอนจีนนะคะ แล้วต้นเขาโทรมนะคะ เพื่อนสามารถฟื้นฟูต้นของบอนจีนให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมได้โดยนี่ค่ะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ค่ะ ใส่เข้าไปโรยๆหน้าตรงนี้นะคะ หน้าดิน สักประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะต้นเขาก็จะเริ่มฟื้นฟูดีขึ้นนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวที่เราทดลอง รากเขารากฝอยเขาจะขึ้นมาเต็มมากินเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ